ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน วันนี้เอ่ออ้อมขอขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านและท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาแล้วก็ช่วยเหลือหลบฝนคนละเล็กคนละน้อย หลายๆท่าน อ้อมขอบคุณมากๆแบบ ที่ที่เอ่อหลบฝนมีบุญ ได้รับบุญกุศลจากทุกๆท่านที่ได้ช่วยเหลือหลบฝนนะคะ เอ่อวันนี้เดี๋ยวช่วงเย็นๆอ้อมคงไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปหลบฝนนะ เพราะว่าอ้อมต้องไปทำงานมันมีพอดีมีงานออเดอร์ของอ้อมเข้ามา อ้อมต้องไปเคลียร์ ก็เลยแบบ เมื่อกี้ซื้อปลอกคอมาให้ใหม่สีเขียว แล้วก็ใส่เสื้อสีส้มไว้ จะออกแนวจาเมก้านิดนึงนะคะ แต่ก็เอ่อหลบฝนก็สายตาดูดีขึ้น แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเจ็บขาด้านหลังที่โดนเจาะเลือด แล้วก็เห็นหมอบอกว่าตอนที่เอ่อ มีการ จับเจาะเลือดเหมือนเหมือนเหมือนขาของหลบฝนจะโดนรถเฉียวข้างหนึ่ง กระดูกจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเห็นหมอบอกนะคะ บอกว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงว่าถ้าหากว่ามีการไปเจาะเลือดรอบหลังที่ว่าตรวจพยาธิเม็ดเลือดเนี่ย แล้วเดี๋ยว ค่อยลองดูว่ามันมันหักหรือเปล่าหรืออะไร แต่ว่าเขาก็เดินปกตินะคะ แต่อาจจะไม่เร็วนัก เพราะว่าบางที ถ้ามันมีปัญหาเรื่องกระดูกมันก็อาจจะแบบวิ่งเร็วๆไม่ได้ นะคะ หลบฝน หลบฝนเอ้ย ตื่นมาขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนสิลูก นี่ยังขยับเสื้อให้ไม่ได้ดีเลยนะคะ เพราะไม่ยอมขยับให้ขยับตัว ไม่ยอมให้ขยับตัวเลย นะคะ อ้อมขอขอบคุณทุกๆท่านมากจริงๆค่ะ ที่เมตตาหลบฝน อืมดูสิคะนอน นี่อ้อมเตรียมพัดลมไปแล้วล่ะว่าเดี๋ยวดูคืนนี้ก่อนว่า ถ้ายุงมันเยอะก็จะเปิดพัดลมให้ เพราะว่ามุ้งที่สั่งไว้ยังไม่มา ต้องรอมุ้งมาก่อน มันเป็นมุ้งลักษณะมุ้งที่มีเปิดเปิดเข้าออกได้ ดูว่าเขาจะนอนไหม แต่ตอนนี้ก็คือให้ใส่เสื้อไว้ก่อน เพราะคืนนี้อากาศเย็นแน่ๆ เพราะมันช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาว หลับตา นอนหลับตา ให้แม่ร้องเพลงให้หลบฝนฟังไหม เป็นเพลงของหลบฝนเองเลย เดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้หลบฝนฟังไหมฮะ ให้ร้องให้ฟังไหมฮะ ให้ร้องให้ฟังไหมฮะ เป็นเพลงของหลบฝนน่ะ เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอ ด้วยใจท้อและทรมาน เปิดประตูให้ฉันพักพิง อิงแอบสักครั้ง คือเวลาร้องเพลงนี้อ้อมจะน้ำตาไหลนะ คือเหมือนเหมือนแบบว่าเราช่วยชีวิตเขาชีวิตนึงอะนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ